หมอหมอก้อยวันนี้ก็ได้มางานนูนูเวียนะคะนูเวียเป็น product ที่ไม่ใช่ฟิลเลอร์ธรรมดา แต่เป็นตัวที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ เป็นตัวเดียวที่ตอนนี้สถาบันทางการแพทย์ เอาเข้าเพราะหนึ่งเปลี่ยนความคิดเลยว่ามันไม่ใช่ฟิลเลอร์อย่างเดียวมันสารที่มันกระชับหน้าโดยรุ่นก่อนๆอะไรที่คนไข้คิดว่าฟิลเลอร์แต่ก่อนมันมีมันไม่มีเลยคือหนึ่งไม่โป๊ะไม่บวม natural look หมอบอกเลยว่าหมอจะมาแก้รูปหน้าความร้อนได้อยากทำหลังจากฉีดแล้วฟิลเลอร์บางตัวต้องหลีกเลี่ยงความร้อนเพราะจะสลายไม่มีค่ะแม้ว่าเครื่องที่ร้อนที่สุดก็สามารถที่จะทำได้ นี่นะคะหมอจะฉีด Intense ของ Neauvia นะคะ เป็นตัวที่ไม่โป๊ะนะคะแล้วก็คือไม่บวมนะคะ lifting เลยอยู่ได้ สาม ปีมีสารกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวด้วยไม่ใช่เป็นฟิลเลอร์อย่างเดียว ไม่แพ้แน่ๆ หมอมั่นใจแล้วมันไม่เข้าเส้นเลือดมันปลอดภัยเนาะมันจะยกขึ้นอย่างนี้เลย แค่เพียงหลอดเดียว ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นต้องสองสามหลอด ค่ะเสร็จแล้วนะคะ Neauvia เพียงหนึ่งหลอดเท่านั้นนะคะ Intense ที่ยกแถวๆนี้ค่ะ มันดูหายไปเลยแล้วก็หน้ายกขึ้น ซึ่งข้อดีคือมันจะไม่มีการหน้าเหมือน pillow face คือหน้าฉุๆเหมือนฟิลเลอร์เหมือนที่เห็นเห็นทั่วไปนะคะ นี่ปลอดภัยที่สุดในโลก ข้อดีคือมันไม่นูนนะคะ ไม่ยุบวมยุบๆเหมือน แล้วก็มันช่วยเรื่องผิวด้วยนะคะ